ผ่านไป3วันแล้วค่ะหลังจากที่ศาลโลกมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวกรณีพระวิหารออกมาสถานการณ์ล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างคะถือว่า ความตึงเครียดดีขึ้นไหมคะระหว่างปัญหา ไทยกับกัมพูชา
ในแง่ความ ตึงเครียดและการเผชิญหน้าการทหารก็มาถือว่าไม่มีนะครับ จริงๆมีทหารอยู่ด้วยกันแต่ว่า อยู่ในสภาพที่ไม่ได้หันปากกระบอกปืนใส่กันก็ สถานการณ์ในพื้นที่ก็ดี แต่ทีนี้เรื่องการปฏิบัติ ตามคำสั่งศาลโลกเนี่ยอาจจะยังปฏิบัติไม่ได้ ทั้งสองฝ่าย
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องการถอนทหารออกมา
ก็เป็นคำหัวใจของเรื่องนะครับ ที่ศาลสั่งว่าให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกมา
ค่ะ
แต่ทีนี้ วิธีการถอนทหารเนี่ยก็เริ่มมีเงื่อนไขมากมายนะครับทางฝ่ายกัมพูชาเมื่อ วานก่อนก็เมื่อวานนะครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศฮอนำฮงของกัมพูชา ก็บอกว่ากัมพูชาจะถอนทหารก็ต่อเมื่อมีผู้สังเกตการชาวอินโดนีเซียจากอาเซียนเข้าไปในพื้นที่ก่อน ถึงจะถอนทหารได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจริงๆมันก็เป็นเสมือนหนึ่งเงื่อนไขนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยจะรวมอยู่แล้วเนื่องจากว่าในคำสั่งศาลนั้นพูด ชัดเจนว่าในการดำเนินงานนั้นก็ให้มี คือให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ยอมรับให้
อนุญาตให้ผู้สังเกตการชาวอินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งจะส่งไปจากกลุ่มอาเซียนเนี่ยเข้าไปดูแลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่าไปดูแลการถอนทหารหรือดูแลพื้นที่หลังจากที่ถอนทหารแล้ว
คือจะต้องเข้าไปก่อนถอนหรือว่าเข้าไปทีหลังถอน
ครับอันนั้นไม่ได้พูดชัดเจนแต่ว่ากัมพูชาเขาก็ทำมาเป็นเงื่อนไขว่าจะถอนก็ต้องเมื่อก็ต้องมีคนดูนะให้รู้ว่า
อืม แต่ซึ่งตรงข้ามกับฝ่ายไทยไหมคะ
คือฝ่ายไทยเนี่ยท่าทีเดิมเนี่ยเราบอกว่า เดิมนะตั้งแต่ยังไม่มีคำสั่งศาลนะครับไทยบอกว่าควรจะถอนทหารก่อน แต่ตอนหลังอินโดนีเซียก็ทำข้อเขาเรียกว่าทำเป็นข้อเสนอใหม่ทำพร้อมๆกัน ก็จะมีผู้สังเกตการ มีการถอนทหารมีการประชุม GBC เกิดขึ้นในขั้นตอนต่างๆอันนี้เขากำหนดขั้นตอนแล้วแต่ทีนี้เนี่ย ข้อสงสัยที่เมื่อวานนี้มีการประชุมที่ข้างกลุ่มอาเซียนที่บาหลีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณจริยาปิ่นทองเนี่ยก็ไปคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย ก็อธิบายขั้นตอนของไทยให้ฟังว่าในเชิงกฎหมายเราอาจจะต้องมีขั้นตอนที่ยืดยาวนิดหนึ่งก็คือยังสงสัยอยู่มันเข้า190หรือเปล่านะครับ
อ่า
นั่นข้อหนึ่งและข้อที่สองคือยังไม่มีรัฐบาล
ก็ต้องรออยู่ดี
ก็คงจะต้องรออีกเพราะนั้นก็มี 2-3 ส่วนที่มันเริ่มจะปนๆกันนะครับมันทำให้การปฏิบัติเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นก็คือข้อแรกเนี่ย กัมพูชาบอกว่าให้เสนอให้อาเซียนก็คืออินโดนีเซียเนี่ยรีบส่ง ผู้สังเกตการเข้าไปจะได้ถอนทหารกัน ทีนี้กลุ่มอาเซียนเมื่อวานฟังท่านดร.สุรินทร์เลขาธิการอาเซียนบอกว่ากลุ่มอาเซียนยังคงจะให้เวลาทั้งสองชาติเนี่ยศึกษาคำสั่งศาลให้ชัดเจนซะก่อน ว่าจะตีความว่ายังไงตรงกันไหมว่าจะเริ่มปฏิบัติในขั้นตอนการปฏิบัติเป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็ให้เวลาแล้วก็สองก็มีข้อ ที่ว่าสำหรับอาเซียนแล้วก็มองเห็นความจำเป็นของไทยอยู่ก็คือว่ายังจะต้องการรัฐบาลนะครับรัฐบาลนี้เนี่ย
เรายังไม่มีรัฐบาล
มีเวลาน้อยไปก็คือคงไม่ทันแล้วล่ะเนื่องจากว่าก็คือท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยเสนอว่าก่อนที่จะถอนทหารก็น่าจะคุยกันก่อนใน
อืม
GBC กับกัมพูชา
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านนนำพงศ์ก็บอกว่าในแง่ของ GBC คุยได้ยินดีจะคุยนะครับแล้วก็
อืม คือเป็นท่าทีที่อ่อน
อ่อนตัวลงมากนะครับเมื่อก่อนนี่บอกว่ายังไม่คุยแต่ว่าท่านก็พูดในทำนองว่าคุยแต่ว่าเข้าใจแน่ชัดว่าคงจะเป็นการคุยกับรัฐบาลใหม่
ลง อืม
ไม่ใช่รัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์
คือบอกว่าคุยแต่ขั้นตอนการคุยจริงๆอาจจะต้องรอรัฐบาลใหม่เลย
ซึ่งก็พูดชัดเขาว่ารัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์คงจะอยู่ไม่ทันเวลาที่จะคุยแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ดูท่าแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เหตุการณ์มันก็จะดำเนินล่วงเลยไปผมเข้าใจว่ามันจะเป็นเวลาสักเป็นเดือนนะครับหลังจากนี้เนี่ย
คือต้องรอรัฐบาลใหม่จริงๆ
ข้อแรกเลยรัฐบาลใหม่ของไทยนะฮะรัฐบาลใหม่กว่าจะมากว่าจะฟอร์มกันเสร็จ
อืม
จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนเพราะเรื่องนี้มันก็เข้ามาก็ต้องเป็นนโยบายนะครับว่าจะ
ต้องมาถกกันอีกว่าเข้า 190หรือเปล่า
ว่ายังไง ถ้าเข้า190ยิ่งยาวเข้าไปใหญ่นะครับถ้าไม่เข้าก็อาจจะปฏิบัติได้เลยนะซึ่งก็ถ้าปฏิบัติได้เลยตามขั้นตอนก็เท่าที่รับฟังกันพอได้นี่ก็คือว่าประชุม
อ่า
GBC คุยกันหารือกันว่าจะ มีขั้นตอนในการเข้าออกถอนตอนวางกรอบในการถอนทหารกันอย่างไร
วางกรอบ
แล้วก็ส่งผู้สังเกตการมาทีนี้ผู้สังเกตการเนี่ย ก็มีประเด็นหลายทางฝ่ายอินโดนีเซียก็บอกว่ามันอาจจะต้องปรับเงื่อนไขบางอย่างเพราะเดิมมันจะส่งข้างละ15คนแล้วดูพื้นที่ซึ่งขยายออกมากเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับเพราะพื้นที่ที่ศาลโลกทำไว้ตั้งเท่าที่ท่านนายกอภิสิทธิ์คำนวณนี่
อืม 17กว่า
17.3 ตารางกิโลเมตรในพื้นที่ทับซ้อนมันแค่ 4.6 เองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็กว้างขึ้นกว่าเดิมมากพื้นที่จะต้องมีการดูแล
ค่ะ อืม
มันก็อาจจะทำให้จำนวนผู้สังเกตการณ์ไม่พอแล้วจะทำยังไงเราก็จะมีขั้นตอนว่าอาเซียนก็คงจะต้องประชุมอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะอาจจะเป็นไปได้นะครับว่า
อืม
เพื่อที่จะพิจารณาว่าที่ทำไว้เดิมพอไหมนะครับบทบาทและหน้าที่ของผู้สังเกตการเดิมมีก็ไม่มีอะไรแค่มาดูพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบ
อืม
แต่ว่าที่ศาลบอกเนี่ยคือพื้นที่ซึ่งอยู่ในเขตปลอดทหารซึ่งมันไม่ใช่ในพื้นที่รับผลกระทบมันเป็นพื้นที่ที่รวมพื้นที่ทับซ้อนด้วย
17ตารางกิโลเมตรที่ว่า
เดิมเนี่ยไทยไม่เคยยอมว่าพื้นที่ทับซ้อนต้องไม่มีทหารอินโดนีเซียอยู่ในนั้นต้องไม่มีผู้สังเกตการชาวอินโดนีเซียนะครับทีนี้มันมีเงื่อนไขใหม่
อืม
จะทำยังไงใช่ไหมมันเพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่พิจารณากันแล้วเนี่ยคงผมคิดว่าคงใช้เวลายืดยาวมาเพราะว่าดูแล้วมีขั้นตอนมีงานงอกพูดง่ายๆเยอะนะครับอาจจะมีปัญหาว่า
ค่ะ
จะพิจารณากันอย่างไรคงมีขั้นตอนการคุยอย่างน้อยก็น่าจะ2 รอบ 3 รอบกว่าจะปฏิบัติได้จริง
แต่เท่าที่ดูสถานการณ์ณตอนนี้โดยภาพรวมถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นคลี่คลายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือท่าทีของทางกัมพูชาอ่อนลง
ครับ
แต่ก็คือว่าในเบื้องต้นนี้ก็คือเราก็ต้องรอรัฐบาลใหม่ก่อนว่ารัฐบาลเข้ามาแล้วก็มีขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการยังไงต่อไปบ้างค่ะ